นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
นักเรียนคะวันนี้มีเพื่อนใหม่มาจากจังหวัดเลยนะคะ ชื่อน้องแก้วนะคะ ค่ะนักเรียนวันนี้เรามีกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ โดยให้นักเรียนไปค้นคว้าอาหารประจำท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วเพื่อนของเรามาจากจังหวัดเลย เพื่อนของเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารประจำท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์เพิ่มเติมไปกับนักเรียนพร้อมๆกัน
น้องหล้า เฮาสิเฮ็ดหยังดี
งั้นพี่ดำ พี่จอนไปนา ไปหาเบิ่งว่ามันสิมีหยังมาเฮ็ดกับข้าวได้แหน่
จอน มื้อนี้ตอนแลงเฮาไปนำได้อยู่เด้อ แต่มื้ออื่นวันเสาร์แม่เฮาสิพาไปงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์
เออ เที่ยวงานเด้อ แก้ว งั้นวันเสาร์เฮาไปเล่นนำกันเนาะ สิได้เฮ็ดแนวกินนำ
ได้จ้า อาจารย์ มันสิไปนาใดกันแน่วะ
นาตาน้อย
มันสิมีปลาติ
อันนี้ปลาตามหมู่มือติ โอ้ย พากันเว้าหลาย ฟ้าวๆ ไปเอาปลาเฮา
แข่งกันจับปลาวะ เออ เออ กูไปก่อนเด้อ เฮ้ย มึงเงียบๆ มึงเงียบๆ กูเห็นกบ เฮ้ย กูได้แล้ว เฮ้ย จ้า จ้า มันเอาของแล้ว กูตัวใหญ่ๆ อดัม เฮาได้กบโตบักขนาดใหญ่ เฮาไปเฮ็ดหยังกินดีวะ เดี๋ยวกูลองไปถามน้องหลามึงก่อน หลา หลา อยู่เฮือนบ่
อยู่ อยู่ มีหยังไง
มีของมาฝาก
โอ้ มีหยังนี่
เฮ็ดหยังกินดี
อ๋อ ฮู้ละ พี่จ้อยไปเตรียมของให้หนูแหน่
เตรียมหยังอีก แอบเอานี่ของ
ขอบคุณจ้า
วัตถุดิบที่พี่หลาสิเฮ็ดก็มีเกลือ ตะไคร้ ใบบักกูด กระเทียม บักพริก ข่า แล้วก็กระเทียม แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ กบ พี่สมชายเอาไปลอกหนังให้แหน่
พี่หลาสิเฮ็ดอีหยังกันแน่
เออน่า พี่จอนเอาครก สาก แล้วก็มีดมาให้ข้อยแหน่
เอ้า
อุปกรณ์ครบแล้ว เฮาเฮ็ดกันเลยดีกว่า เฮ้ยเสร็จแล้วเขาก็ได้แบบนี้ แก้วเอาใส่ยาใส่ เอาพี่น้ำเสร็จแล้วเอาไปย่างย่างให้มันสุกน้ำเด้อ
เออ เอานี่ได้แล้ว
เอาเสร็จแล้วมาซิมมาซิม
อุ้ยแซ่บแซ่บ สรุปเขาเอิ้นอีหยังกันแน่
อังแกบบอบ
แม่หนูมีของมาฝากหนูเอามาจากบ้านเพื่อนนี่ค่ะ
พี่น้ำด้วยน้ำ
เขาไปนำได้อยู่ แม่เขาเออแต่ว่า
จอนมาแล้วน่ะให้จอนกินเบิ่ง
แผ่นที่ยศ ไม่กินถึงวันนี้
หนึ่งสอง action
บอกมาครบแล้วเขาเห็นกันเลยดีกว่า